ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามประเมินผลเชิงประจักษ์โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้วิธีการ Active Learning โครงการจัดการเรียนรู้วิธีการ Active Learning เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่คุณภาพการศึกษาในศตวรรษที่ 21 โดยยึดหลักศาสตร์พระราชา โรงเรียนบ้านตามุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ที่ตั้งหมู่ที่ 2 ตำบลเชิงคีรี อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2501 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านตามุงเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนื้อที่ 1 ไร่ 200 ตารางวา เขตพื้นที่บริการบ้านตามุง หมู่ที่ 2 ตำบลเชิงคีรี อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ส่วนหมู่บ้านพงยติ หมู่ที่ 9 ตำบลลาโละ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส และหมู่บ้านโคกกอ หมู่ที่ 2 ตำบลเชิงคีรี อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ที่มีครัวเรือนที่ใกล้เคียงกับโรงเรียนบ้านตามุง ได้นำบุตรหลานมาขอใช้บริการด้วย 2563 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 139 คน โดยเฉลี่ยนักเรียนต่อห้อง 15 คน โดยแบ่งนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึง 3 จำนวน 46 คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 93 คน รวม 139 คน นโยบายของโรงเรียน โรงเรียนบ้านตามุงร่วมกับชุมชน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลโลกที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนรู้จักการสืบค้นข้อมูล การคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ หาความรู้ต่างๆ จากบรรยากาศให้ร่มรื่นและเอื้อต่อการเรียนรู้ เข้าร่วมกิจกรรมตามประเพณีท้องถิ่น ชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาตามนโยบายของโรงเรียน บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์โรงเรียน นักเรียนดี มีคุณภาพ สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน คำขวัญโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ปรัชญา ให้การศึกษา พัฒนาคน อัตลักษณ์โรงเรียน ทักทายด้วยสลาม งามด้วยรอยยิ้ม เอกลักษณ์ของโรงเรียน สะอาดน่าอยู่ ยิ้มสดใส ปัจจุบันโรงเรียนบ้านตามุงอยู่ภายใต้การบริหารงานโดย นายมหะมะนาวาวี มะเกะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตามุง บุคลากรโรงเรียนบ้านตามุงมีจำนวนทั้งสิ้น 16 คน โดยแยกออกเป็นบุคลากรชาย 7 คน บุคลากรหญิง 9 คน ผลที่เกิดจากการใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ยึดความสนใจ ความถนัดของผู้เรียนในการจัดกิจกรรม ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียน มีความมั่นใจ ผู้เรียนและครูมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ผู้เรียนมีจิตคติที่ดีต่อการเรียน ครูและโรงเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านๆมา ดังตารางภาพ แนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านตามุง เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยการนำกระบวนการเรียนรู้ Active Learning มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ ความรู้ได้เป็นความรู้ที่เกิดจากการลงมือทำด้วยตัวผู้เรียนเอง สร้างประสบการณ์ตรง เพื่อเน้นให้ผู้เรียนได้มีมาตรฐานด้านการศึกษาอย่างแท้จริง การจัดกระบวนการสอน Active Learning มีกระบวนการสอน 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ขั้น Brain Gym คือขั้นรับรู้ พัฒนาสมอง ช่วยให้มีประสิทธิภาพในการจำ คลายความตึงเครียด ขั้นที่ 2 ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน คือการสร้างความเข้าใจและการเชื่อมโยง ขั้นที่ 3 ขั้นกิจกรรมกลุ่ม คือการปฏิบัติงานระดมความคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ ขั้นที่ 4 ขั้นนำเสนอผลงาน คือการนำเสนอองค์ความรู้ ขั้นที่ 5 ขั้นสรุปบทเรียน คือขั้นการสรุปและประยุกต์บทเรียน
จริง มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนรู้ทำให้นักเรียนสนุกและมีความสุขกับการเรียนรู้ ส่งผลให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีความหมาย ครูสามารถจัดการเรียนรู้ได้บรรลุตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ
ครับหลังจากที่โรงเรียนบ้านตามุงได้เลือกใช้หรือดำเนินนโยบายแบบกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning มาระยะหนึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าวิชาภาษาอังกฤษที่ผมได้ทำเรียนการสอนอยู่เนี่ยเด็กมีทัศนคติที่เปลี่ยนไปจากมองว่าเป็นมันวิชาภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ยากกลับกลายเป็นว่าเขามองว่าวิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่น่าเรียนและสนุกกับการเรียน เนื่องจากว่าการเรียนการสอนของเราเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความถนัดความสนใจของผู้เรียนเป็นหลักทำให้เด็กเนี่ยมีความสุขในการเรียนรวมถึงมีปฏิสัมพันธ์กับครู นับว่าเป็นกิจกรรมการเรียนสอนที่ดีมากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนรู้ไหมคะ การเรียน Active Learning เป็นการเรียนที่สนุกมากเลยค่ะ ใช่ไหมคะฟินี
ใช่ค่ะ มีกิจกรรมให้เล่นอีกมากมาย ใช่ไหมฮายาตี
ใช่ค่ะ ได้เรียนรู้อีกด้วยใช่ไหมซิเลฮา
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เรียนคณะกรรมการติดตามประเมินผลเชิงประจักษ์โรงเรียนจัดการเรียนรู้วิธีการ Active Learning ตามโครงการการจัดการเรียนรู้วิธีการ Active Learning เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่คุณภาพ Thailand 4.0 โดยยึดหลักศาสตร์พระราชา Active Learning คือกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือกระทำและได้ใช้กระบวนการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ได้กระทำลงไป ภายใต้สมมติฐานพื้นฐาน 2 ประการคือ ประการที่ 1 การเรียนรู้เป็นความพยายามโดยธรรมชาติของมนุษย์ ประการที่ 2 แต่ละบุคคลมีแนวทางในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน กระบวนการเรียนรู้ Active Learning คือการให้ผู้เรียนได้มีบทบาทในการแสวงหาความรู้ และเรียนรู้อย่างมีปฏิสัมพันธ์ จนเกิดความเข้าใจนำไปประยุกต์ใช้สามารถวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่า สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ และพัฒนาตนเองเต็มความสามารถ รวมถึงการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้เขาได้มีโอกาสรวมอภิปราย ให้มีโอกาสฝึกทักษะสื่อสารด้วย
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่โรงเรียน บ้านตามุงได้ใช้วิธีการสอน Active Learning ในการ จัดการเรียนการสอน และประสบผลสำเร็จ ทำให้ผลสำเร็จ การศึกษาของโรงเรียนสูงขึ้น ผู้ปกครองพอใจ มั่นใจและพอใจ ในคุณภาพของโรงเรียนบ้านตามุง ทางนี้ข้าพเจ้าขอขอบคุณ คณะกรรมการที่ได้มาประเมิน ในวันนี้ครับ